ค่ะสวัสดีค่ะก็สวัสดีท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับโอกาสที่ได้มาเข้าร่วมเป็นหนึ่งใน speaker ในวันนี้ด้วยนะคะจากที่ทุกท่านได้ฟังตัวอย่างนะคะในหลายๆตัวอย่างไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือกลไกทาง BOI เองนะคะหรือว่า กิจการเพื่อสังคมนะคะวันนี้อยากจะขอมาเสนอมุมมองที่อาจจะต่างไปนิดนึงแล้วก็เป็น wrap up session ของทั้ง3 session นะคะเป็นเรื่องของ impact transparency ว่าเวลามีการลงทุนหรืออะไรต่างๆแล้วเนี่ย stakeholder หนึ่งนะคะที่ไม่ใช่ชุมชนอย่างเดียวแล้วก็ไม่ใช่ผู้ที่ลงไปทำโครงการแต่ว่ามีบทบาทของนักลงทุนด้วยนะคะที่ท่านวรวรรณได้เรียนไปว่ามีการลงทุนเพื่อสังคมนะคะก็ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียเนี่ยค่ะในการ ลงทุนหรือว่านำเงินเนี่ยมาลงทำกิจกรรมเพื่อสังคมให้ผ่านบจ.เองหรือผ่านวิสาหกิจเพื่อสังคมเองเนี่ยค่ะก็ต้องการข้อมูลแล้วก็ต้องการความโปร่งใสนะคะวันนี้นะคะก็เลยอยากจะขอมาเปิด session ด้วยเคสนี้นะคะการลงทุนเพื่อสังคมอย่างที่เรียนไปค่ะว่ามีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหรือว่าคนที่ลงไปทำงานเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะเคสนี้ค่ะเป็นเคสของบริษัทแฟชั่นระดับโลกนะคะชื่อแบรนด์ว่า Chanel นะคะมีการออกการระดมทุนนะคะที่เรียกว่า Sustainability Link Bond หรือว่าเป็นการออกตราสารหนี้ที่ไปเชื่อมกับผลประกอบการของบริษัทในด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะถ้าเกิดบริษัทระดมทุนแล้วสามารถทำตามเป้าหมายที่บริษัทสัญญาไว้ได้เนี่ยทางนักลงทุนเนี่ยก็จะไม่ได้ดอกเบี้ยเพิ่มเติมจากที่ระบุไว้หน้าตั๋วนะคะแต่ถ้าเกิดบริษัทไม่สามารถทำได้หรือผิดสัญญาที่ระบุไว้นะคะนักลงทุนก็จะได้ดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะคะก็หมายความว่าตอนแรกนักลงทุนเนี่ยออกซื้อตราสารเนี้ยในดอกเบี้ยที่อาจจะต่ำกว่าด้วยความคาดหวังว่าบริษัทจะนำ เงินตรงนี้ค่ะไปลงทุนแล้วก็ไปทำกิจกรรมเพื่อสังคมหรือสิ่งแวดล้อมนะคะแต่ปรากฏว่าพอข้อมูลออกมาแล้วเนี่ยในปีแรกนะคะนักลงทุนไม่ทราบว่าบางเงื่อนไขที่บริษัทเอามาสัญญาแล้วก็มาผูกกับดอกเบี้ยเนี่ยค่ะ บริษัทได้บรรลุไปแล้ว คล้ายๆกับเหมือนเราไปแข่งกับเพื่อนว่าฉันจะลดน้ำหนัก ให้ได้10โลภายในสิ้นเดือนนี้ถ้าเกิดลดได้เธอต้องจ่ายฉัน100บาทนะ แต่ว่าจริงๆคุณแอบลดไปแล้ว 9.9 โลนะคะก็เหลืออีกแค่ 0.1 โลซึ่งไม่ต้อง take effort อะไรเลยนะคะอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดในเรื่องนึงของการตั้งเป้าหมายหรือเงื่อนไขนะคะวันนี้ก็เลยจริงๆเปิดด้วยเคสนี้แต่ไม่ได้จะบอกว่าตลาดไทยเป็นแบบนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะinstrument หรือว่าเครื่องมือต่างๆนะคะที่มาใช้ในการลงทุนเพื่อพัฒนาชุมชนและสังคมก็จะถูกตั้งคำถามเหล่านี้มากขึ้นนะคะวันนี้ต่อยอดจากทุกท่านนะคะก็เลยจะมาขอเรียนว่า สำหรับการลงทุนเพื่อพัฒนาชุมชนและสังคมเนี่ยค่ะตั้งต้นที่อย่างที่ดร.กอบศักดิ์ได้พูดไปนะคะเรื่องมุมมองว่าการช่วยเหลือเนี่ยไม่ใช่อุ้มอย่างเดียว แต่ว่าต้องมีการอุ้มอย่างมีศิลปะ และต้องมี collective action ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ 1 เรื่องของมุมมองหรือว่า mindset นะคะตัวที่ 2 มีทั้งเครื่องมือตัวที่ 3 เป็นทักษะ ท่านวิทยากร ท่านที่ 2 ท่านที่ 3 นะคะท่านที่ 4 ก็ได้เล่าให้ฟังแล้วว่ามีเครื่องมือหรือว่ากิจกรรมอะไรบ้าง ไม่ว่าจะเป็นความเชี่ยวชาญของเอกชนเองนะคะที่มีทักษะมีเครื่องมือที่จะนำพาเงินหรือเงินลงทุนเนี่ยค่ะไปสู่ชุมชนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะแต่ว่าวันนี้สุดท้ายค่ะใน session ของดิฉันเองเนี่ยนะคะก็อยากจะมาไฮไลท์เซตสุดท้ายก็คือ Data Set หรือว่าข้อมูล ที่เวลามีการลงทุนเพื่อสังคมหรือเพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมเองเนี่ยเป็นสิ่งที่เราต้องให้ความสำคัญมากเช่นกันนะคะว่าข้อมูลที่ถูกเปิดเผยออกไปถูกวัดผลเนี่ยค่ะเป็นข้อมูลที่นักลงทุนสามารถเชื่อถือได้นะคะในส่วนของเครื่องมือนะคะทางการเงินเพื่อช่วยธุรกิจในการลงทุนทำโครงการที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมแล้วก็พัฒนาสังคมจริงๆมีเครื่องมือมากมายนะคะอย่าง BOI เองก็เป็นหนึ่งในเครื่องมือนะคะที่ท่านวิทยากรท่านก่อนๆได้เรียนไปแล้วนะคะหรือว่าการบริจาคผ่านวิสาหกิจเพื่อสังคม หรือว่าการบริจาคผ่านกองทุนต่างๆนะคะแต่ว่าเครื่องมือที่มาลิงก์กับตลาดทุน แล้วก็ช่วงนี้บริษัทเอกชนพูดถึงกันเยอะมากๆเลยนะคะก็จะมี 3-4 ตัวอย่างที่บนสไลด์นี้นะคะอย่างแรกก็เราจะพูดถึงถ้าท่านทุกท่านได้ยินก็คือเป็นเรื่องของ Green Bond Social Bond Sustainability Bond หรือว่าสิ่งที่เราเรียกว่าตราสารหนี้หรือตราสารต่างๆ เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแล้วก็สังคมนะคะตราสารตัวนี้เนี่ยค่ะก็จะเป็นการลงทุน ที่ไปเชื่อมกับโครงการโดยตรงที่พัฒนาสังคมหรือว่าสิ่งแวดล้อมนะคะแต่ว่าบางบริษัทหรือองค์กรเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีโครงการที่เชื่อมโดยตรงขนาดนั้น ก็จะมีตราสารอีกส่วนหนึ่งที่เรามีชื่อเล่นนะวงการนี้ชื่อเล่นเยอะมากนะชื่อเล่นว่า SLB หรือว่า SLL ตัวนี้ก็คล้ายๆตัวแรกในสไลด์ที่โบเรียนไปนะคะว่ามีการระดมทุนเพื่อมาส่งเสริมการพัฒนาอย่างยั่งยืนขององค์กร ไม่ว่าจะเป็นด้านสิ่งแวดล้อมหรือว่าด้านการพัฒนาสังคมนะคะแต่ว่าจะไปเชื่อมกับ KPI หรือว่า สัญญาที่เราไปสัญญากับผู้ลงทุนไว้นะคะจะมีการตั้งเป้าที่เป็น performance target ขึ้นมา ซึ่งตัวนี้ค่ะการตั้งเป้าเนี่ยค่ะก็จะมี ดอกเบี้ยปรับขึ้นปรับลดในการสัญญาของบริษัทด้วยนะคะว่าถ้าบริษัททำได้ไม่ดีทำได้ตามไม่ได้ที่สัญญาไว้เนี่ยก็จะถูกลงโทษนะคะเป็นการจ่ายเงินเพิ่มเติมหรือว่าการขึ้นดอกเบี้ยนะคะให้ผู้ลงทุนนะคะ และอีกส่วนหนึ่งก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นเยอะนักในประเทศไทยนะคะเรียกว่า outcome based instrument หรือว่าการส่งเสริมผลลัพธ์นะคะซึ่ง ตัวตราสารหนี้ตรงนี้ค่ะเราจะเห็นในต่างประเทศวันนี้จะมาเล่าให้ฟังใน instrument หนึ่งด้วยนะคะก็จะเห็นเป็น 2 ตัวก็คือตัวที่เป็น Wildlife Conservation Bond หรือว่าตราสารหนี้เพื่ออนุรักษ์นะคะ สิ่งมีชีวิตในป่านะคะก็ของ World Bank เองตัวนี้จะเรียกว่าเป็น Rhino Bond เป็นตราสารหนี้ที่ไปส่งเสริมการอนุรักษ์ของตัวแรดนะคะของไทยในอนาคตก็อาจจะมีบอนด์อื่นๆออกมานะคะเช่น Tiger Bond เป็นต้นนะคะการอนุรักษ์ป่าเสือนะคะแล้วก็ในส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น Emission Reduction Link Bond ก็คือเป็นตราสารหนี้ที่ไปเชื่อมนะคะกับ การลด emission นะคะแต่ตัวนี้จะเล่าให้ฟังละเอียดอีกทีหนึ่งว่าทำไมถึงยกตัวนี้มาเป็นเคสนะคะ เมื่อเราพูดถึงการระดมทุนหรือตราสารหนี้หรือว่าไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อต่างๆนะคะคำถามที่ตามมาก็คือว่านักลงทุนลงทุนมาแล้วนะคะจะทราบได้อย่างไรคะว่ากิจกรรมไหนเนี่ยเป็นกิจกรรมที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจริงหรือว่าเป็นกิจกรรมที่ทำเพื่อสังคมตามความหมายที่เข้าใจร่วมกันทำไมต้องเข้าใจร่วมกันเพราะนักลงทุนเนี่ยอย่างที่เรียนไปว่าตราสารต่างๆเนี่ยอาจจะได้รับดอกเบี้ย ต่ำกว่า ตาม market rate นะคะแต่นักลงทุนก็บอกว่ายอมเพราะว่าการลงทุนตรงนี้เป็นการส่งเสริมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมและการทำเพื่อสังคมไปด้วยคำถามกลับมาก็คือแล้วจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าคำว่าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของเรานักลงทุนและของบริษัทเนี่ยค่ะตรงกันนะคะก็จะมีมาตรฐานนะคะหรือกรอบต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นนะคะ ตัวหนึ่งเรียกว่า Green Taxonomy หรือว่าชื่อเล่นมันก็คือว่าเป็น Dictionary เนี่ยแหละบอกว่ากิจกรรมไหนเนี่ยเป็นกิจกรรมที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมถ้าอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมจะเป็นสีเขียว แต่ว่าการไปสีเขียวเลยเนี่ยบางทีประเทศที่ต้องการพัฒนาทางเศรษฐกิจอยู่เนี่ยอาจจะไปเลยไม่ได้ต้องการเวลาเปลี่ยนผ่านมันก็เลยมีสีเหลืองขึ้นมาค่ะว่าสีเหลืองเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่กำลังเปลี่ยนผ่านนะกำลังจะไปเป็นสีเขียวยังพอลงทุนได้อยู่ ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมที่ ไม่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะคะถ้าเกิดเราลงทุนไปแล้วบริษัทบอกว่าทำเพื่อสิ่งแวดล้อมแต่กิจกรรมมันไปอยู่สีแดงเนี่ยก็จะไม่ใช่ตามที่สัญญากันไว้แล้วนะคะซึ่งตอนนี้ค่ะในประเทศไทยเองก็มีการจัดทำ Green Taxonomy อยู่นะคะของทาง ธนาคารแห่งประเทศไทยเป็นผู้นำนะคะ แต่ว่าในกิจกรรมเพื่อสังคมล่ะมี definition หรือว่าความหมายที่ตรงกันหรือเปล่าว่าถ้าเราลงทุนไปเนี่ย มันจะเป็นข้อตกลงที่เราเข้าใจตรงกันนะคะถ้าเราไปดูกรอบ framework ของการเคหะแห่งชาติหรือว่าธนาคารออมสินเองเนี่ยค่ะเขาก็มีการออก instrument ต่างๆพวกนี้นะคะแล้วก็บอกว่าเงินที่เรารวมได้เนี่ยจาก social bond หรือว่าตราสารหนี้เพื่อสังคมเนี่ยเอาไปทำอะไรบ้างนะคะตัวอย่างโครงการก็เช่นเอาไปส่งเสริมเรื่องของที่อยู่อาศัยที่เข้าถึงได้หรือว่าราคาที่เข้าถึงได้นะคะส่วนออมสินเองเนี่ยเวลา raise fund ไปหรือว่าระดมทุนไปเนี่ยก็จะนำไปใช้เพื่อสนับสนุนรายย่อยหรือว่า SME นะคะ จากกรอบเมื่อกี้ที่เราเข้าไปดูนะคะก็จะมี framework ของทางผู้ระดมทุนหรือทางการเคหะเองหรือออมสินเองเนี่ยออกมา เวลาเรามีบอลหรือว่าตัวตราสารหนี้ที่ออกมาเนี่ยค่ะนักลงทุนเนี่ยก่อนที่จะลงทุนก็จะเข้าไปดูว่าการลงทุนตรงนี้นอกจากจะได้รับผลตอบแทนแล้วเนี่ยจะเป็นการช่วยเหลือสังคมได้อย่างไร กรอบตรงนั้นก็จะเป็นตัว confirm กับนักลงทุนว่าเราเข้าใจตรงกันใช่ไหมว่าโครงการที่จะนำไปช่วยเนี่ยคืออะไรบ้าง ถ้าเกิดเรามองฝั่งของทางออมสินนะคะ social bond เนี่ยเราก็จะเห็นว่าทางธนาคารออมสินเนี่ยเวลา raise fund ไปเนี่ยก็จะเอาไปช่วย รายย่อยนะคะ SME แล้วก็ตัวอย่างหนึ่งนะคะก็เป็นตัวอย่างที่ทางธนาคารออมสินเนี่ยให้ตัวอย่างไว้ก็คือชุมชนบ้านบาตรหรือว่าเป็นชุมชนที่ ยังคงทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยการทำบาตรพระอยู่นะคะซึ่งอันนี้ก็เอาไปส่งเสริมไปทำ capacity building กับชุมชน หรือว่าทางการเคหะเองที่ออกพันธบัตรหรือว่าตัว social bond เนี่ยค่ะ มูลค่าประมาณ 6,800 ล้านบาท เงินที่ได้เนี่ยก็จะนำไปสนับสนุนการพัฒนาโครงการที่อยู่อาศัยนะคะเพื่อที่จะทำให้ประชาชนผู้มีรายได้น้อยนะคะเข้าถึง โครงการบ้านพวกนั้นมากขึ้นนะคะ อีกโครงการหนึ่งนะคะที่เป็นโครงการของต่างประเทศเนี่ยค่ะอยากจะ ไฮไลท์โครงการนี้เหตุผลนะคะเพราะว่าไม่ใช่ว่าเป็นของต่างประเทศนะคะแต่เป็นโครงการเนี่ยที่เขาไปลิงก์เรื่องของผลตอบแทนเนี่ยค่ะกับสิ่งที่อาจจะไม่ค่อย conventional หรือว่าไม่ค่อยเห็นบ่อยนักในประเทศไทยนะคะก็คือเรื่องของ คาร์บอนเครดิตนะคะแต่ว่าโครงการนี้ค่ะเป็นออกโดย World Bank นะคะเราจะเห็นว่าโครงการนี้วัตถุประสงค์ของเขาก็คือ การที่จะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และการเพิ่ม social impact ในพื้นที่ด้วยนะคะโดยปกติแล้วนะคะชุมชนในเวียดนามนะคะหลาย ๆ ชุมชนก็จะมีการจุดไฟต้มน้ำนะคะก่อไฟก็จะทำให้เกิด emission จากการเผาหรือว่าการต้มน้ำแบบดั้งเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยบอลตัวนี้ค่ะเขาก็มีการ raise fund เพื่อที่จะไป ส่งเสริมเรื่องของการซื้อเครื่องกรองน้ำนะคะประมาณ 300,000 ชุดให้กับ 8,000 โรงเรียนแล้วก็หน่วยงานต่างๆ แล้วเขาก็มีการ quantify impact ออกมาค่ะว่าการที่ลงทุนในโครงการนี้จะได้ น้ำสะอาดออกมาให้เด็กประมาณ 2 ล้านคนนะคะแล้วก็สามารถลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้ประมาณ 3 ล้านตันตลอด 5 ปีนะคะโครงการนี้ค่อนข้าง unique ในแง่ที่ว่าเราไม่ได้โฟกัสที่เรื่องสิ่งแวดล้อมอย่างเดียว แต่มีการ cross กันระหว่างสิ่งแวดล้อมและชุมชนไปด้วยกันนะคะนอกจากตราสารหนี้นะคะหรือว่าเงินกู้ยืมแล้วเนี่ยค่ะก็จะมีตัวอย่างของอีก instrument หนึ่งก็คือเป็นเรื่องเงินฝากที่เราเห็นค่อนข้างบ่อยขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินฝากปันน้ำใจนะคะของทางธนาคารออมสินนะคะดอกเบี้ยเงินฝากจริงๆคือ 1.2% แต่ 1% เข้ากระเป๋าเราอีก 0.2% เอาไปบริจาคนะคะในโครงการที่ ในโครงการที่อยู่ใน framework ของธนาคารนะคะหรือว่าอีก วงเงินฝากหนึ่งเราเห็นว่า SME Bank เนี่ยก็มีออกผลิตภัณฑ์เงินฝาก ESG เหมือนกันระดมทุน 1,000 ล้านบาทนะคะเพื่อที่จะไปส่งเสริม SME เนี่ยยกระดับตัวเองให้ทำเรื่องของ BCG มากขึ้น หรือแม้แต่อีกธนาคารหนึ่งกรุงศรีนะคะก็จะมีเงินฝากเพื่อความยั่งยืนอันนี้ไม่ใช่เงินกู้นะคะเป็นเงินฝากนะคะแต่ว่าของธนาคารกรุงศรีก็จะโฟกัสที่ business account หรือว่าเป็น account ของบริษัทจดทะเบียนมากกว่า ผู้ที่นำเงินไปฝากนะคะไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไปอย่างเราเราเอง หรือว่านักลงทุนหรือว่าธุรกิจเองนะคะก็จะตั้งคำถามว่าแล้วเงินที่ฝากไปเป็นเงินที่เชื่อว่าเพื่อสังคม เพื่อสิ่งแวดล้อม เพื่อ ESG เนี่ย นำไปใช้อย่างไรนะคะเราฝากแล้วมันส่งไปถึงคนที่เราอยากส่งไปจริงๆไหมหรือในส่วนของการบริจาค 0.2% เนี่ยค่ะเงินมันไปอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องของการลงทุนนะคะเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อม หรือว่าการลงทุนในแง่ของ ESG เองเนี่ยค่ะผู้ลงทุนตอนนี้มีความต้องการมากขึ้นนะคะทางตลาดเองก็ เห็นการเติบโตนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงปลายปีที่แล้วที่มีไทย ESG Fund ออกมานะคะก็มีvolume ที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าการลงทุนในส่วนนี้ค่ะก็ยังมีความท้าทายอยู่นะคะการลงทุนในโครงการต่างๆเนี่ยต้องนำไปสู่การสร้างผลกระทบเชิงบวกจริงๆ หากไม่สามารถพิสูจน์ผลกระทบเชิงบวกหรือว่านำเสนอข้อมูลตรงนี้ได้เนี่ยค่ะตลาดการลงทุนเพื่อความยั่งยืน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อสังคมหรือสิ่งแวดล้อมเองเนี่ยค่ะก็จะสูญเสียความน่าเชื่อถือ แล้วก็ไม่สามารถดึงเงินจากนักลงทุนที่สนใจเข้ามาได้นะคะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออาจจะยังขาดข้อมูลนะคะเพื่อกระตุ้นความโปร่งใสแล้วก็ความรับผิดรับชอบนะคะ แล้วก็ดังนั้นเนี่ยการลงทุนหรือว่าการทำโครงการเหล่านี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงนะคะ ไม่ใช่แค่ green washing ตอนนี้จะมีหลาย washing มากถ้าทุกท่านเคยได้ยินก็จะมี white washing rainbow impact SDG washing นะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของข้อมูลนะคะในการเปิดเผยไม่ว่าจะเป็น impact ทั้งทางบวกนะคะที่วิทยากรหลายท่านได้เรียนไป หรือถ้าเกิดมีการลงทุนแล้วมี impact ทางลบด้วยเกิดขึ้น เราจะแก้ปัญหามันอย่างไรจากตรงนั้นนะคะ ก็ในสองส่วนนี้ก็เป็นความท้าทายนะคะที่การลงทุนเพื่อพัฒนาชุมชนและสังคมรวมถึงพัฒนาสิ่งแวดล้อมนะที่เราจะต้องร่วมแก้ไปด้วยกันนะคะ ก็ ขอ wrap up Thai session นะคะด้วย4เซตเหมือนเดิมอย่างที่เรียนไปตอนแรกว่านอกจากจะมีมุมมองที่ถูกต้องอุ้มอย่างมีศิลปะแล้วนะคะ มีทักษะมีเครื่องมือมี collective action แล้ว เรื่องการเปิดเผยข้อมูลที่ verify ได้เปิดเผยทั้ง impact เชิงลบและเชิงบวกนะก็ทำให้นักลงทุนแล้วก็คนที่นำมาลงทุนในเรื่องของสังคมและสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะมีความมั่นใจแล้วก็เชื่อในเครื่องมือที่จะลงทุนเพื่อสังคม แล้วก็ชุมชนมากขึ้นค่ะ ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ